จัดเจนไปเด่นบุญพี่น้องแกงส้มปลามงกับมะละกอสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินกันเลยพี่น้อง วัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศเหมือนเดิมพี่น้องมาแล้ววันนี้วัตถุดิบบ่าวทิศเกลือให้ลาพี่น้อง ปลามงพี่น้องปลามงปลามงปลามงข้าวนี่ปลามงข้าวตัวเล็กเล็กนะพี่น้องนะไม่ใช่ตัวใหญ่ อ่าแล้วก็แกงส้มลาวพี่น้องมะละกอพี่น้องสุกๆเป็นนี่ร้อยพอดีแล้วเครื่องแกงส้มส้มเน่าพี่น้อง เดี๋ยวตอดปลาได้วนกันพี่น้องเก็บแกงส้มมาติดไว้กันเลยพี่น้อง ไม่ต้องรอจาเลยพี่น้อง อ่า ใส่น้ำกันเลยพี่น้อง ไอ้นัดลาววันนี้พี่น้องจัดเจนไปเรียนบุญละก็จอยลาวพี่น้อง อ่าได้น้ำน้อยๆก่อนพี่น้อง เอามาไล่เครื่องกันเลย เอามาใส่เครื่องไล่กันเลยพี่น้อง ไอ้นัดลาวพี่น้องเออ ใส่แรงลาวแล้วพี่น้องเออ แกงต้มปลามงกับมะละกอลาวพี่น้อง ใส่เครื่องไล่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้น้ำปรุงเครื่องไล่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเรามาเติมน้ำเดี๋ยวไอ้น้ำปรุงเครื่องไล่ก่อน เอาพี่น้องเนี่ยไอ้เครื่องไล่แบบนี้แล้วก็มาเติมน้ำตามที่จบเลยพี่น้องนะไม่มีจุดใต้ตัว ถ้าว่าก็ย้ายไว้น้ำหมาก็ได้น้ำเก่งหมาพี่น้องได้น้ำหมาน้ำเก่งน้อยก็ได้น้ำน้อยพี่น้องเออ อ่ะได้ก็มาที่ได้ไม่หมาพี่น้อง แกงกินในครัวเรือนพี่น้องได้ไม่หมาพี่น้องอ้อย สุดลาวพี่น้องโรยน้ำแกงปรุงเทียนออกมาได้มะละกอเลยแต่เยอะ พี่น้อง เนี่ยน้ำแกงปรุงตูนทีเนี่ยเรามาได้วัตถุดิบกันเลยพี่น้องเอ้ยของเรากันเลยหลอกคอพี่น้องเอ้ย ไอ้หลอกคอเปื่อยก่อนเราต้องได้ปลาตำลังพี่น้อง อ่า โรยลาวพี่น้อง นัดลาวพี่น้องแกงมาละกอเริ่มเริ่มเลยผมจอบบาริจอบพี่น้อง มันมันมันหวานหวานดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแกงหลอกคอเริ่มเริ่มพี่น้อง อ่ารอรักปรุงแล้วแล้วพี่น้องต่อมาได้ปลาแล้วก็ได้เครื่องปรุงตัวเดียว พี่น้องเราก็ก็เปื่อยแล้ว เรามาใส่ปลาของเราเลิกกันเลยพี่น้อง อ่ะ ไม่ต้องไปกวนไม่ต้องพี่น้องนะ กดไอ้ปอจมพี่น้องวิธีแกงต้มไอ้ไอ้พี่น้องตามไอ้ไอ้ ปลามงพี่น้องก็ปลามง อ่ะทุดเลยพี่น้องเออ ไม่ต้องไปกวนได้มันนะพี่น้องนะ ให้ปรุงรับปรุงเนี่ยเรามาใส่ ใส่จอม ฮะ อืม ใส่จอมเด็ดก็ใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาล ของมาได้จัดใจน้ำตาลตีบพี่น้องน้ำตาลนี่กันน้ำตาลใจกันแล้วพี่น้อง อืม ใส่ เกลือ อืม รสดีพี่น้อง อืม ทำไมถึงไรเราก็มาจิ้มมันทีหลังพี่น้องนัดหลายพี่น้องนี่พี่น้องแป้งหวาน แป้งนัวใส่หมาเจ็บหมาใส่น้อยเจ็บน้อยพี่น้องเออไม่ใช่เลยครับ ไม่ร่อยเลยพี่น้องเออ ใส่น้ำตาลทรายสักนิดพี่น้อง อ่าได้เลยครับพี่น้องเอาเตียนรอรอพี่น้องรอปลาเปื่อยเดี๋ยวมาจิ้ม จัดเจมไปเด่นบุญพี่น้องแกงส้มปลามงกับมะละกอสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินกันเลยพี่น้องเอาพี่น้องสุกแล้วก็จิ้มกันพี่น้อง แกงส้มปลามงกับมะละกอพี่น้องเออลูกปลาปลาเดี๋ยววันอย่างทอดอยู่เลยพี่น้องไอ้ที่ทอดทุกกันทุกแล้วพี่น้อง มากินข้าวบาทิตพี่น้องมา อ่ะจิ้มเหมือนก้อนพี่น้องเออ อ่ะนัดพี่น้องเออ มาจ้ะนี่ต้มหมูใบต้มม่วงพี่น้องอ่าต้มหมูใบต้มม่วงไปเปล่าไม้เดียวแล้วก็นี่ทอดทอดปลาเดี๋ยววันเด็ดแล้วปักนอกบาทิตกันนี่มีต่อมีหนูเนียงตัวปลูลูกเกลือพี่น้อง จิ้มกันเลยที่ กินกับปลาเดี๋ยววันนี้พี่น้องโอ้ยนี่ เก่งต้มมันพี่น้อง กับข้าวบานๆด้วย อืม เอาเหรอ นอกต่อแล้วพี่น้องไม่ต้องแรงเลย เด็ดเลย กับปลาเดี๋ยววันก้าหนังกลอกเลยพี่น้อง ร้อนพี่น้องฮะ บอกจากไว้พี่น้อง ครับเนาะบอกมาทำกันเลยพี่น้อง แกงต้มต้องปลาเดี๋ยววนหรือว่าทอดไข่เจียวร้อยพี่น้อง เอาไปน้องเดี๋ยวบ่าวที่ไปคลิปก่อนพี่น้อง คลิปมันยาว ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งขอพี่น้องเสียเกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเออมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันมึงนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง แหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้บอกว่าปีว่าน้องลาพี่น้องรอบชมนะ คลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องจัดเจมไปเด่นปูนพี่น้อง